อุปกรณ์สูญญากาศพร้อมขนย้าย กางถุงพลาสติกออก จากนั้นนำผ้าที่ต้องการขนย้ายใส่ลงในถุง ลูกค้าทุกคนไม่ต้องกลัวว่าถุงจะขาดนะครับ มีความทนทานพอสมควรนะครับ จากนั้นปิดซิปครับ ค่อยๆรูดนะครับ ตัวอุปกรณ์จะมีพลาสติก คอยหนีบให้นะครับ หลังจากนั้นถุงจะถูกสูญญากาศปิดนะครับ จากนั้นลองหมุนเครื่องเข้ากับเกลียว พอหมุนเกลียวเข้าแล้วเราเปิดเครื่องนะครับ ที่ตัวเครื่องจะมีสวิตช์พร้อมใช้งาน ระหว่างนั้นเราก็กดไปด้วยนะครับ เพื่อไล่อากาศออกไปด้วยนะครับ พอเริ่มอยู่ตัวแล้วเราดึงออกได้เลยนะครับ หลังจากดึงแล้วเนี่ยจะมีจุกที่ป้องกันอากาศ